ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องตามปู่ไปเที่ยวนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาเชียงใหม่นะครับ มากราบพระธาตุดอยสุเทพที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ตามมาดูเลยครับ ดอยสุเทพเป็นภูเขาสำคัญตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของตัวเมืองเชียงใหม่ อยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพและดอยปุย และยังเป็นที่ตั้งของวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร ก่อนขึ้นดอยสุเทพนะครับ เราควรจะมากราบขอพรครูบาศรีวิชัย แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าท่านจะได้คุ้มครองเรานะครับในการขึ้นดอยนะครับ สาธุสาธุสาธุ ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเพื่อนๆ ดอยสุเทพนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของทิวเขาถนนธงชัยด้านใต้สุดนะครับ พอเรากราบขอพรเสร็จแล้วนะครับ เราก็ขับรถนะครับขึ้นด้านบนเลยครับเพื่อนๆ ค่อยๆขับนะครับ อย่าประมาทนะครับ ดอยสุเทพมีชื่อในตำนาน เช่น ดอยอ้อยช้าง ดอยการะ ชื่อดอยสุเทพมาจากฤาษีวาสุเทพ ซึ่งเคยบำเพ็ญเพียรตบะอยู่ที่เขาลูกนี้เมื่อพันกว่าปีมาแล้ว วัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหาร ตามประวัติสร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 1926 ในสมัยของพญากือนามหาราช และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในปีพ.ศ. 2010 โดยมีตำนานที่เล่าเกี่ยวกับพระธาตุดอยสุเทพไว้ว่า ในสมัยพญากือนากษัตริย์องค์ที่ 6 แห่งราชวงศ์มังราย ผู้ทรงมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามาก และได้โปรดให้สร้างพระเจดีย์บนดอยสุเทพ โดยทรงนิมนต์พระมหาสุมณเถระเจ้าจากเมืองสุโขทัยให้มาประกาศศาสนาที่เมืองเชียงใหม่ ในครั้งนั้นพระมหาสุมณเถระเจ้าได้นำพระบรมธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาด้วย พญากรือนาเกิดความเลื่อมใสมาก จึงโปรดให้มีพิธีสรงน้ำพระบรมธาตุเพื่อจะได้อัญเชิญไปบรรจุในสถูปเจดีย์ของวัดบุพาราม ในขณะที่กระทำพิธีสรงน้ำพระบรมธาตุอยู่นั่นเอง พระบรมธาตุได้แยกออกเป็นสองส่วน พญากือนากับพระมหาสวามีสุมนะจึงได้พร้อมใจกันทำพิธีบรรจุพระบรมธาตุองค์ใหม่ไว้ที่วัดสวนดอก หลังจากที่เราซื้อบัตรแล้วนะครับเราก็เตรียมตัวขึ้นรถรางนะครับบัตรนี้ใช้ได้ทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับเพื่อนๆเราต้องเก็บบัตรไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าขาลงต้องใช้นะครับ ที่นี่มีแอร์ด้วยครับเพื่อนๆสะดวกสบายมากเลยครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ รถรางไฟฟ้าอันนี้จะเป็นเหมือนตู้ลิฟต์นะครับ คือเย็นมากนะครับโอ้โหดีเลยครับแล้วก็เขาประดับ ขณะทางขึ้นเนี่ยเขาจะประดับ ภาพสวยครับ เข้าใจทำนะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวเรามากราบขอพรพระกันครับ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสวิเศษเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิสาธุสาธุสาธุ
เดี๋ยวเรามานมัสการพระธาตุและมาเดินทักษิณาวัดพระธาตุพร้อมกันนะครับเพื่อนๆ สมัยก่อนพระบรมธาตุที่แบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่ง ประดิษฐานที่วัดสวนดอก ส่วนพระบรมธาตุองค์เดิมนำไปประดิษฐานที่ดอยสุเทพที่นี่นะครับ โดยเริ่มจากการอัญเชิญพระอบพระบรมสารีริกธาตุขึ้นสถิตเหนือเศวตชาธานช้างมงคลแล้วอธิษฐานเสี่ยงช้างพระที่นั่งปล่อยไปหากพระบรมธาตุประสงค์จะสถิตอยู่ณที่ใด ก็ให้ช้างมงคลหยุดณที่แห่งนั้น ในระหว่างทางที่ช้างมงคลเดินทางไป ก็ได้หยุดเดินถึง3ครั้ง ทำให้เกิดชื่อของดอยช้างนูนและดอยงาม ครั้งที่3ซึ่งถือเป็นครั้งสำคัญเนื่องจากช้างมงคลได้ไต่เขาไปจนถึงยอดดอยสุเทพบรรพต แล้วร้องเสียงดังจนก้องสะท้านไปทั่วภูเขา เมื่อเดินประทักษิณ3รอบแล้วจึงคุกเข่าหมอบลง แล้วทันทีที่อาราธนาพระบรมธาตุลงจากหลังแล้วช้างมงคลนั้นล้มลงตายในทันที ซึ่งหมายความว่า จะไม่ยอมเป็นพาหนะของผู้ใดอีก การสร้างเจดีย์ประดิษฐานพระบรมธาตุเริ่มจากการขุดยอดดอยลึก3 ศอกแล้วเอาแท่งหินใหญ่7 ก้อนมากรุเป็นผนัง เหมือนหีบใบใหญ่เมื่อนำพระบรมธาตุลงวางแล้วใช้หินถมทับให้แน่นหนาจนถึงปาก จึงก่อสถูปสูง5 วาครอบปากหลุมไว้อีกชั้นหนึ่ง พระเจดีย์องค์นี้สร้างเสร็จเรียบร้อยเมื่อพ.ศ. 1928 และในทุกๆปีจะมีงานประเพณีนมัสการและสรงน้ำพระธาตุดอยสุเทพซึ่งตรงกับวันเพ็ญเดือน 6และวันเพ็ญเดือน 7หรือวันวิสาขบูชา
ในวิหารคดรอบพระมหาธาตุเจดีย์นะครับ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เรากราบไหว้บูชาอีกมากมายนะครับ ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ สาธุสาธุสาธุ พญาเกือนาธรรมิกราช กับ พญาเกศเกล้ากษัตริย์องค์ที่16แห่งราชวงศ์มังราย
สาธุสาธุสาธุ
หลวงพ่ออุ่นเมืองสาธุสาธุสาธุ หลวงพ่อทันใจสาธุสาธุสาธุ
ตรงนี้จะเป็นหลวงพ่อทันใจกับครูบาศรีวิชัยนะครับสาธุสาธุสาธุ
เดี๋ยวเรามากราบขอพรหลวงพ่อทันใจกันครับเพื่อนๆ สาธุ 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 วันนี้เรามาเป็นคณะนะครับเพื่อนๆ ก่อนถึงลานจอดรถนะครับ ของกินเพียบเลยครับเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวอดนะครับ ที่นี่ของเยอะไม่แพงเลยครับ มีทั้งของกินเครื่องใช้เสื้อผ้าครบทุกอย่างเลยครับเพื่อนๆ โอ้โห สะดวกสบายมากเลยครับ